ชุมของคณะกรรมการศูนย์ประสานงานควบคุมการแพร่ระบาดของ โรคติดต่อนะครับ เชื้อวาระ2535 และกฎกระทรวงว่าด้วยสุขลักษณะของตลาด 2551 นะครับ จึงเทศบาลเนี่ยก็ได้ แจกเอกสารนะครับเกี่ยวเรื่องพรบการสาธารณสุขนะแล้ว ก็อันนี้ก็เป็นเรื่อง แจ้งทุกท่านทราบนะครับ เราจะพิจารณากันในวันนี้นะครับ มีผลสรุปของการตรวจตลาดเช้า กับผู้ประกอบการนะครับค่อนข้างจะมากนะหลายครั้งเชิญผอ.ครับ
ตอนนี้พีคสุดเลยนะคะ พอครั้งที่3เนี่ยก็ตรวจเชิงรุกอีกที่ศาลาชายทะเลนะคะ 48 คนนะคะ ก็คิดเป็นร้อยละ 9.7 นะคะ ก็เกือบ 10% ครั้งที่4 ตรวจท้ายที่ตรวจไปครั้งที่3นะคะ
โอเคครับ
ครั้งที่5 488 คน พบติดเชื้อ 225 คน ซึ่งเป็นทั้งคนไทยและคนต่างด้าวนะคะที่
ตัวเลขของกลุ่มคนที่เราสวอปได้นะแล้วก็ ตรวจพบตรวจเจอก็ยังมีอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ ผมคาดว่าน่าจะเป็นกลุ่มใหญ่ๆกลุ่มหนึ่งนะครับโดยเฉพาะพวกแรงงานต่างด้าวนะครับที่สาพยาบาลหรือจะทำอะไรก็แล้วแต่ก็จะคอยหลบไปหลบมา ก็ทำให้ยากที่จะไป ควบคุมนะหรือจัดการให้เป็นไปตามระบบอันนี้ได้ทุกวันเนี่ยจะมีคนแจ้งเข้ามาว่าข้างบ้านมีอาการอย่างนี้มีอาการอย่างนี้นะหรือว่ามีแรงงานต่างด้าวที่มีอาการน่าสงสัยตัวมาแล้วไปถึงที่ นะก็ยังหลบจากหน้าบริเวณสถานที่จะสวอปไปเลยนะ แล้วก็ วันที่ไปสวอปเนี่ย คือมันก็เป็นงานใหม่สำหรับพวกเรานะเพราะว่า พวกเราก็ทำเรื่องงานท้องถิ่นนะจู่ๆก็มาทำเรื่องงานสาธารณสุขโดยเฉพาะเรื่องการโรคระบาดเรื่องการแพร่ระบาดของโรคติดต่อเนี่ย นะการควบคุมก็ค่อนข้างจะบอกว่า เป็นของใหม่สำหรับพวกเรานะบางคนเนี่ย ที่ดีๆเนี่ยเราไปปนอยู่กับตรงเนี้ยก็ยังไม่รู้ว่า หลังจากนั้นเนี่ยคนที่ดีๆเมื่อไปสวอปแล้วก็ไปตรวจให้พบตรวจให้เจอแล้วก็เอามาดูแลรักษายังไง ก็ต้องว่ากันไปตรงนั้น นะเช้านี้เองนะครับ ถัดไปครับลุยครับนะ
ตลาดนัด700ไร่ครับ
ตลาดนัด700ไร่ ชื่อตลาดนัด700ไร่เลยนะ
ตลาดศิวนาถฮะ
ตลาดศิวนาถนะฝั่งนี้ครับก็ต้องถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของตลาดเช้านะครับตลาดโสภณนะครับ
ศิวนาถนคร
ครับ
ตลาดสหชัยค่ะ
ตลาดสหชัยครับ ถัดมาครับ
ก็ได้ดำเนินการเรื่อยมาตั้งแต่ช่วงโควิด ช่วงแรกนะครับได้มีการเกี่ยวกับมาตรการการป้องกัน นะครับกำหนดเส้นทางเข้าออกนะครับคือ ด้านข้างเซเว่นนะครับแล้วก็ด้านหน้าตลาดนะครับจะมีกำหนดเส้นทางเข้าออกโดยนะครับ มีเจลล้างมือนะครับแล้วก็มี จุดตั้งวัดอุณหภูมินะ
หรือว่า2จุดเนี่ยมันจะทำให้ผู้คนแออัดนะก็เลยมีหลายจุดนิดนึงแต่ละจุดก็จะมีพนักงานนะครับที่นั่งให้ วัดอุณหภูมิแล้วก็มีชื่อมีเบอร์
ตามกฎระเบียบอยู่แล้วจ้ะก็คือมีการตั้งจุดแอลกอฮอล์เจลล้างมือจ้ะจุดเข้าออก2จุดจ้ะ ส่วนมากจะตั้งโต๊ะเป็นตลาดนัดวันพุธนะจ๊ะ
พ่อค้าแม่ค้าแต่ละแผงค้าก็จะทำความสะอาดในแผงของตัวเอง ส่วนทางตลาดก็จะรับผิดชอบพื้นที่ส่วนกลางตลาด ครับ แล้วก็ ในเรื่องของ เราอย่างเราเนี่ยไม่มีการนโยบายการรับผู้ค้าที่ไม่ได้ขึ้นผู้ค้าทุกคนในตลาดจะขึ้นทะเบียนกับทางตลาด เราจะไม่มีการรับ
อย่าให้มันเกิดการแพร่ระบาดอะไรพวกนี้อย่างน้อยที่สุดได้ควบคุมกันเองในระดับหนึ่ง นะที่ปลอดภัยแล้วเนี่ย นะก็พอใจนะครับ
ก็ถึงกันได้ค่ะ
เรา พอท่านเจ้ากรมท่านบอกว่าต้องเป็นทางสาธารณสุขแล้วครับที่ต้องไปถ้ามีการปิดอย่างนั้นนะครับ
ค่ะ ปิดก็ปิดหมดเลยค่ะปิดไปเลยที่ร้านก็ไม่มีใครขาย
นะคะ เพื่อเป็นฐานข้อมูลของตลาดเองนะคะ อันที่3ก็คือถ้ามีการตรวจคัดกรองแม่ค้า หมายถึงว่าตอนนี้ กำลังมีการตรวจคัดกรองแม่ค้าในทุกตลาดอยู่แล้ว ทุกตลาดเนี่ยอาจารย์เจ้าหน้าที่สาธารณสุขก็คือสาธารณสุขอำเภอ ร่วมกับเทศบาลเนี่ยก็ได้ลงตรวจคัดกรอง เพื่อจะทราบว่าในแต่ละตลาดเนี่ยมีการติดเชื้อไหม แล้วก็ผู้ติดเชื้อเนี่ยจะต้องเอาไปกักตัวที่โรงพยาบาลสนามนะคะ อันนี้โรงพยาบาลสนามเนี่ยก็ทางฐานทัพแล้วก็ทางทหารเนี่ยจะรับไปนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็มีการกักตัวอยู่ในที่ว่าท่านผอ.สาธารณสุขเนี่ยได้แจ้งแล้ว300กว่าราย
ตามกฎกระทรวง ซึ่งอันนั้นก็จะเป็น กฎ ข้อบังคับอยู่แล้วนะคะเป็นแนวในการตรวจนะ1ชุด ชุดที่2ก็คือตรวจตามมาตรการเฝ้าระวังป้องกันโรคโควิด ว่าตลาดได้จะทำ ตาม กำหนดไหมอย่างเช่น โควิดนะคะก็ตามที่ แต่ละตลาดก็ได้แจ้งแผนคร่าวๆมาแล้ว เดี๋ยวเราก็จะไปช่วยกันดูนะคะว่าที่ท่านทำไว้ถูกต้องไหมนะคะมีอะไรที่ต้องปรับปรุงแก้ไขบ้างเราก็ได้ให้คำแนะนำนะคะมีคนมาเฝ้าตรงทางเข้าออกอะไรแบบนี้นะคะทางเข้า ต้องมีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลย ให้เวลา1วันนะคะลองวางแผนดูว่าจะกำหนด ทิศทางในการดำเนินการของตลาดนี้อย่างไรนะคะ สำหรับตลาดที่ดำเนินการ
นะครับ ในส่วนของทหารเรือเนี่ย ด้วยทาง ท่านเจ้ากรมแพทย์ทหารเรือก็เห็นความสำคัญในการระบาดระลอก3แล้ว ก็เลยให้ทางโรงพยาบาลอาภากรเนี่ยสุ่มตรวจ โดยใช้เกณฑ์เดียวกันเนี่ยครับในพื้นที่ตลาดทั่วของ ในพื้นที่สัตหีบ ซึ่งตอนนี้ ก็ตรวจ2พื้นที่คือที่กรกับที่นย นะครับซึ่งส่วนใหญ่ก็จะมีการ ตกเกณฑ์แล้วก็ให้คำแนะนำไปเบื้องต้นแล้ว
เมื่อวันที่เราเปิดตลาดหรือวันที่ เราตรวจหากันเนี่ย นะอาจจะต้อง เจออีกเยอะครับนะ ก็เลยคิดว่าต้องให้ผู้ประกอบการทุกท่านเนี่ยช่วยกัน ระมัดระวังด้วยนะครับ
ในส่วนของสาธารณสุขตอนนี้ที่ทำอยู่ในแต่ละปีนะคะ ก็ได้มีการมาเก็บตัวอย่างอาหารในตลาดเช้า แล้วก็ทุกตลาดในพื้นที่เขตอำเภอสัตหีบเพื่อไปตรวจสารปนเปื้อนนะคะ ร่วมกับ Mobile Unit ของจังหวัดชลบุรี ถ้าทางเราตรวจแล้วพบว่า แผงไหนที่แม่ค้าเกิดสารปนเปื้อน 6 ชนิด พวกบอแรกกันลาฟอร์มาลีน พวกนี้นะคะ เราก็จะให้พื้นที่เก็บตรวจซ้ำอีกครั้งหนึ่ง